ห้า ไอเดียการตกแต่งบ้านด้วยบล็อกช่องลมสไตล์โมเดิร์น สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ A-Block นะคะ พามาดู ห้า ไอเดียเก๋ๆนะคะ ในการนำบล็อกช่องลมสไตล์โมเดิร์นไปตกแต่งกันค่ะ ไอเดียที่หนึ่งนะคะ เป็นฉากกั้นห้องสวยๆนะคะ ใช้บล็อกช่องลมแบ่งพื้นที่สวยโปร่งแสง ให้ความเป็นส่วนตัว แถมห้องดูกว้างขึ้นอีกด้วยค่ะ ไอเดียที่สองนะคะ ผนังตกแต่งค่ะ ก่อบล็อกช่องลมนะคะ บนผนังเป็นลวดลายที่ต้องการนะคะ สร้างมิติที่น่าสนใจ เลือกแบบที่เข้ากับสไตล์บ้านของคุณได้เลยค่ะ ไอเดียที่สามนะคะ ชั้นวางของนะคะ หรือเคาน์เตอร์นะคะทำชั้นลอยจากบล็อกช่องลมนะคะ นอกจากจะเก็บของได้แล้วนะคะ ก็ยังเป็นจุดเด่นในห้อง โชว์ของตกแต่งสวยๆได้อีกด้วยค่ะ ไอเดียที่สี่ค่ะ บานเกล็ดหน้าต่าง แทนหน้าต่างธรรมดา ด้วยบล็อกช่องลมให้แสงและลมผ่านได้ดี ช่วยประหยัดพลังงานอีกด้วยค่ะ ไอเดียที่ห้า ไฟติดผนัง ติดไฟหลังบล็อกช่องลม สร้างแสงสวยงาม ในตอนกลางคืนได้บรรยากาศดีสุดๆค่ะ ลองนำไปประยุกต์ใช้กันนะคะ รับรองบ้านคุณจะสวยขึ้นอีกเป็นกองเลยค่ะ ชอบไอเดียไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ